แค่วางขวดเหล้า ความเศร้าก็กลับมาเยือน เป็นสัญญาณเตือนว่าบ่เคยลืมเลือนความฮักครั้งเก่า ยังลืมเขาบ่ได้ ยังคงคิดฮอดแต่เขา ยามใดวางขวดเหล้า ความเศร้าก็รุกรานทันที เลยต้องใช้ดีกรีมาเป็นที่ระบายความเศร้า แล้วเอาขวดเหล้ามากอดแทนเจ้าอย่างคึดฮอด ทุกทีย้อนว่าใจสลาย เลยต้องอาศัยดีกรีลบภาพจำที่มี ที่เกี่ยวกับเจ้านั้นออกจากใจ ย้อนว่าใจสลายเลยต้องอาศัยน้ำเมามาช่วยในการลืมเขา แต่พอหายเมาก็เศร้าทันที เอาดีกรีย้อมใจแต่ลืมบ่ได้จนถึงวันนี้ มันอาจบ่เป็นย้อนดีกรี แต่เป็นย้อนที่ยังฮักเขาเบิดใจ แค่ได้กินเหล้า ความเศร้าก็หายไปทันที คงเป็นเพราะดีกรีจัดการผู้ที่รุกรานหัวใจ แต่พอหยุดเหล้า ความเศร้าก็จู่โจมหัวใจ บ่ฮู้มื้อใดอ้ายสิหายเป็นปกติสักที